สวัสดีค่ะ วันนี้ออกจากบริษัทแล้ว พาทุกคนมาอัปเดตดูสวนผักกันนะคะ วันนี้ลมแรงอยู่ค่ะทุกคน มาดูสวนผักกันค่ะ หลังเลิกงานพาทุกคนมาอัปเดตสวนผักกันนะจ๊ะ นี่คือผักเคสของเรานะคะ ปลูกไว้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วค่ะทุกคน กำลังขึ้นงามๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาอัปเดตสวนผักกันค่ะทุกคน นี่มีผักชีขึ้นมาเยอะแยะเลยค่ะทุกคน ผักชีกำลังขึ้น มีทั้งผักชีไทย ผักชีลาวนะคะทุกคน งามๆเลยค่ะ ผักสลัดก็กำลังขึ้นมานะคะทุกคน กำลังขึ้นมางามๆเลยค่ะ ผักสลัดค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ ในเต็นท์ของเรานะคะก็มีผักชีขึ้นมาเหมือนกันนะคะทุกคน วันก่อนที่มารดน้ำอยู่นะคะ ขึ้นมาเยอะแยะเลยค่ะ มีผู้ชายมานั่งเป็นเพื่อนค่ะทุกคน นั่งทำสวนค่ะ ทำสวนแบบขยันขันแข็งมากค่ะ มะยมฝรั่งค่ะทุกคน เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะคะ สวัสดีค่ะ วันหลังจะมาอัปเดตสวนให้ดูใหม่นะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ